สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการสะดุดคนดังอยู่กับเล็กซี่ขยี้ดาราม
สะดุดคนดัง
MAYA HOTNEWS ค่ะ
มิ้นท์สรทัน MAYA HOTNEWS ค่ะ
วันนี้เปิดรายการมาด้วยความคึกคักเพราะว่าวันนี้เราจะเจอกับ 3 หนุ่ม 3 สไตล์ด้วยกัน จากเวทีการประกวด The Man Thailand ประจำปี 2022 นี้แหละ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าน้องๆทั้ง 3 คนมาเป็นตัวแทนของเวทีระดับประเทศ ที่จะมาประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนเนี่ยได้ไปดูได้ไปชมได้ไปเห็นความสามารถแล้วก็ได้ไปเชียร์น้องๆด้วย
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะเฟ้นหาหนึ่งหนุ่มหล่อไปประกวดเวทีระดับโลก
และตอนนี้น้องๆเขาพร้อมแล้วรอเราอยู่ค่ะ น้องฟองเบียร์น้องภูมิและน้องไทก้าด้านนู้นเลยค่ะ
เชิญค่ะ
มาค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยกระชุ่มกระชวยกันไปเป็นแถวเลย เพราะว่าอะไรวันนี้เราเจอกับ 3 หนุ่มอย่างแน่นอนนะคะจากเวทีการประกวด The Man Thailand ประจำปี 2022 เขาจะหล่อขนาดไหนวันนี้เราไปฉกมานะคะคุณผู้ชม 3 หนุ่มจาก 77 คนค่ะจะเป็นใครบ้างขอต้อนรับค่ะน้องๆจาก The Man Thailand ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มีความสุขจังเลยอ่ะวันนี้ทำงานแบบ happy
ใช่ วันนี้ดูกระชุ่มกระชวย
โอ้
ต้องขอบคุณน้องๆนะที่ให้เกียรติมาในรายการสะดุดคนดังนะค
คร
ครับเช่นกันคั
ะ เพราะว่าช่วงนี้นี่ต้องบอกเลยว่า
ับ
่ะ
เป็นช่วงโปรโมทของน้องๆด้วย
ถูกต้อง
ครับผม
นะคะอ้าวก่อนอื่นเดี๋ยวถามแทนสาวๆ คนดูทั่วประเทศก่อนเลยนะคะว่างานนี้เนี่ยนะคะจะจัดขึ้นเมื่อไหร่
ให้น้องๆแนะนำตัวก่อน
ที่ไหนใช่คือฉันตื่นเต้น
ให้น้องๆแนะนำตัวก่อนลูก
ฉันตื่นเต้นฉันตื่นเต้นอุ้ยฉันเขินคุณ
เอาเขินเอาโอ้โหคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้ว่าอายุเนี่ยนะคุณป้าก็จะ
ฮะ ฮะ
วัยปลดเกษียณแล้วก็ให้เขาได้กระชุ่มกระชวยนิดนึงเนาะให้คุณป้ากระชุ่มกระชวย
เราข้ามไปที่แนะนำตัวเลยดีกว่า คนแรกฝั่งนี้เลยลูก
สวัสดีครับ ฟองเบียร์นิมิสินยามดี The Man Thailand สระแก้วครับผม ฝากตัวด้วยนะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ
น้องฟองเบียร์
ฟองเบียร์
ฉันอยากไปสระแก้วทันทีเลยอ่ะ
ฉันเป็นคนชอบดื่มเบียร์พอดีเลย
โอ้โห
ฟองมันจะแบบดีไง
ชอบฟอง
อ๋อ
ฟอง
ด้วย
ชอบฟองเบียร์แล้วเวลา
จะละมุนละมุน
กินฟองเบียร์เยอะแล้วแบบ
ดื่มเบียร์ดูดยังไงดูดยัง
อ่ะ
น่ะ
ไง
ฮะ
ดื่มเบียร์เขาดูดกันยังไง
อย่างงี้ไงได
ได้ อารม้ณ์คล้ายๆยาดอง
เดี๋ยวนะน้องฟองเบียร์นี่คือเขาก็มีหมายเลขกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่
ของน้องนี่หมายเลขเท่าไหร่นะลูก
ของผมTMT 51ครับผม
51
ครับฝากเลยครับ เข้าไปโหวตกันในเพจThe Man Thailand ได้ครับผมมีรายละเอียดอยู่
อ๋อเขาไปโหวตได้ด้วย
ใช่ครับผม
เลิศฉันจำละหนึ่งหมายเลข
51
ครับ
คนต่อไปคนต่อไป
สวัสดีครับผมภูมินะครับภูริวัฒน์จิรธนเมธครับ จังหวัดหนองบัวลำพูครับครับผม
หมายเลขเท่าไหร่ลูก
TMT 59ครับ
โอ้โห59เลยเหรอ
แม่ตกใจอะไรอ่ะ
59 ครับ
หมายเลขตกใจน้องหมายเลขเหมือนเป็นหมายเลขในใจ
ไม่แล้วฟองเบียร์51แม่ไม่ตกใจทำไม
ไม่คุยด้วยหมายเลข51ไม่ค่อยคุยด้วยไม่ค่อยคุ้นชินส่วนใหญ่จะคุ้นชินหมายเลข56 58 59 60อะไรประมาณเนี้ย
แม่ อ๋อ อุ้ยชะนีงงอ่ะแปลว่าอะไรอ่ะ
หมายเลขประจำจังหวัดเขา
โอเคน้องภูใช่ไหมคะ
ภูมิครับ
น้องภูมิ
น้อง
ภูมิ
น้องภูมิ
ภูมิน้องภูมิเนาะจังหวัดหนองบัวลำพู
ใช่ครับ
นะคะอ่ะเดี๋ยวมาสัมภาษณ์เจาะๆทีละคนนะตอนนี้ให้แนะนำตัวกันนะ
ค่ะ
ต่อไปเลยลูก
สวัสดีครับไทก้าสิปวิทย์พลอยจรัสฟ้าครับเดอะแมนสระบุรีครับ
สระบุรีหมายเลขประจำตัว
หมายเลขเท่าไหร่ลูก
หมายเลข TMT 52 ครับ
โอ้โหมาตรฐานหมายเลขกลาง
ถูกต้องครับ
ฮะ
ๆหมายเลขกลางๆหมายเลขมาตรฐาน
ชนีงงจริงเนี่ยหมายเลขอะไรอ่ะ
ลองไปดู
ฮะ
ลองไปศึกษาดูว่าตัวเลขมงคลเนี่ย
หรอ
มันมีไม่กี่เลขหรอกคุณ
ได้แต่รู้ว่าน้องนะหมายเลข52
51
51ครับ
51
51
51 ครับ
51 อ๋อ52 ฝั่งนู้น
51ครับ
52 52
52
52
51
1
51
59
59
ครับ
52ใช่ครับ
52
นี่
อันนี้โหวตได้เหมือนกัน
ใช่
ใช่ครับ
ครับ
อ่ะโอเค
นะฮะ มาเรามาทำความรู้จักกันเลยดีกว่าคนใกล้ฝั่งโน้นก่อนเลยใกล้คุณมินนี่ก่อนเลยนะฮะน้อ
อ่ะ ไม่มีแล้วฝั่งนี้อ๋อโอเค
งฟองเบียร์
ครับผม
อ่ะ
สายสะพายจังหวัดสระแก้วต้องถามกันแบบนี้ของดีจังหวัดสระแก้วคืออะไรบ้าง
ครับผม ครับ อืม สระแก้วก็เป็นประเทศที่เรา
จังหวัดลูก
จังหวัดสระแก้วนะครับขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
น้องตื่นเต้นน้อง
มุก
ขออนุญาตครับ
ตื่นเต้นน้องตื่น
มัน
ผมขอ
เต้น
คือมุกมันคือมุกมัน
โทษครับ
เป็น
มัน
คือมุก
มุก
เป็นมุกครับเป็นมุก
เออหยอกหยอก
มันเป็นจังหวัดที่เขาเรียกว่าอะไรอรัญญประเทศเนาะเป็น
ค่ะ
อืม
ชายแดนแล้วก็จะมี วัตถุ สถานโบราณสถานที่แล้วก็มี ในที่เรารู้แหล่งที่เที่ยวที่เรารู้กันแบบอะไรที่แบบว่าหลากหลายแล้วก็แบบมีความเป็น
แหล่งที่เที่ยวเยอะแยะ
เขาเรียกว่า
วัฒนธรรมท้องถิ่นไหม
วัฒนธรรมของท้องถิ่นใช่ครับใช่ครับมีสถานที่
เนาะเนาะ
น่ะเรารู้ว่าแบบมีอะไรที่น่าเที่ยวอะเนาะเรารู้เนาะใช่ใช่ครับ
สถานที่ท่องเที่ยวหลายสถานที่ท่องเที่ยว จริงอารยธรรมของ
เราดูคิดเลขเก่งเหมือนกันนะ เราเป็นคนคิดเลขเก่ง
<laughs> นิดนึงครับนิดนึง
นิดนึงเนาะ
ได้นิดนึงนะ
นะต้องบอกว่าจังหวัดสระแก้วเนาะก็เป็นจังหวัดที่น่าเที่ยวจังหวัดหนึ่งเลยทีเดียวน้องก็เลยเป็นตัวแทนนะคะคอยมาประชาสัมพันธ์บอกกันนะคะเนาะแล้วก็ที่สำคัญต้องบอกว่างานนี้เนี่ยฉกมาได้แค่3คนจริงๆ
ใช่ครับผม ครับ
ค่ะ
นะเพราะจริงๆแล้วคือตอนนี้เขาไปกันหลายจังหวัดอ่ะ
จาก 77 เนาะ
ใช่ใช่
เนาะ
เยอะมากครับ
เราฉกเฉพาะหัวกะทิมาเลย
นะ ใช
อ้าว
อันนี้จะคั้นหัวกะทิโดยเฉพาะเลย
่ อย่างเบียร์นี่เราก็เอามาฟองเลย
ใช่
สุด
นะคะ
อ่ะ
อ้าวมาน้องภูมิบ้าง
น้องภูมิ
ครับผม
น้องภูมิเนี่ยสายสะพายจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะของดีของจังหวัดหนองบัวลำพูหรือจะบอกกล่าวเล่าเรื่องอะไรเกี่ยวกับจังหวัดหนองบัวลำพูของเราบ้าง
น้องภูมิ
ครับในส่วนของจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับก็คือหนองบัวลำพูนะครับจะมีในส่วนของ เราจะเล่าเรื่องถึงวัฒนธรรมครับแล้วก็ศาสนานะครับวัฒนธรรมก็จะเป็น พระนเรศวรมหาราชครับเป็นศาลนะครับ
อืม
ค่ะ
เรื่องศาสนาก็เป็นหลวงปู่ขาวนะครับที่แถวนั้นก็จะเป็นในส่วนของธรรมชาติอะไรที่เราสามารถท่องเที่ยวได้นะครับหรือถือเป็นถ้ำ
อืม อืม
ค่ะ
ต่างๆนะครับครับผม
อืมนี่เป็นไง
นี่
สุดยอดสุดยอดเลย
ล่ะ
นะ
ครับแน่น
สุดยอด
สถานที่
แน่นแน่นแน่น
จริง
นี่คิดอยากไปจังหวัดหนองบัวลำพูเหมือนกันเพราะว่า
มากเลย
จ้ะ
สถานที่ท่องเที่ยวเขาสวย
สวยครับ
ครับ
อืม
ใช่ชอบไป่ไหว้
ใช
และเป็นจังหวัดใหม่เนาะที่ต้อง
พระ ใช่
ใช่ครับ
บอกว่าน่าไป
ใช่ครับน่าไปมาก
น่าไปเนาะเออน่าไปด้วยว่า ผู้ที่พาเที่ยวอ่ะได
อืมเดี๋ยวพาเที่ยวได้ครับ
้นะ อ่ะได้
ไม่จังหวัดหนึ่งใกล้กรุงเทพของเราค่ะผู้ชมขานั่นก็คือจังหวัดสระบุรี
นะ ที่ไหนคะ สระบุร
นะคะ
สระบุรีคีรับ
อ่ะ
ของดีจังหวัดสระบุรีคืออะไรคะ
เนื้อนุ่ม
นี่
นมดี
นี่
กะหรี่ดัง
โอ้โห เนื้อนุ่ม
นะครับ นมดี
นมดี
กะหรี่ดัง
เออ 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 ได้ได้ได้
เขาหมายถึงกะหรี่ปั๊บ
กะหรี่
อ่า
กะหรี่พับกะหรี่พับแล้ว
ปั๊บ
น่ะ
ก็นมไทยเดนมาร์ก
ใช่
ใช่แล้วก็มีพวกน้ำตกเจ็ดสาวน้อยพวกนี้ด้วยแหล่งท่องเที่ยวของสระบุรีนะครับ
ฟาร์มนมไงฟาร์ม เอ อ
นี
น้ำตก่ด้วยนะน้ำตก
น้ำตกใช่ครับน้ำตกเจ็ดสาวน้อย
น้ำตกด้วย
ใช่ไหมเออเคยไปสวยมาก
ใช่ครับ สวยมากครับ
ใช่
สวยเหมือนคนไปเลยหรือเปล่า
อ่า
อื
ส่วนใหญ่คนไปไม่ค่อยได้ไปถึงน้ำตกส่วนใหญ่จะติดอยู่ตรงโขดหิน
มบ้าแก
ไปไม่ได้ไกลขนาดน้ำตกขนาดนั้น
ไปแอบดูผู้ชายเล่นน้ำ
นะ
เออ
อ่ะเรามาทำความรู้จักเวทีการประกวดค่ะคุณผู้ชมค่ะ The Man Thailand ประจำปี
จ้ะ
2022
ใช่
อืม
ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีแรกกับการประกวดกับเวที
ครับ
The Man Thailand เลย
อืม
เวทีนี้ประกวดเป็นหาชายหนุ่มที่มีคุณสมบัติยังไงบ้างคะ
อ่ะ
คุณสมบัตินะครับก็คือคุณสมบัติก็คือหนึ่งนะฮะนะครับเรื่องบุคลิกท่าทางครับแล้วก็สุขภาพร่างกายนะครับว่าออกกำลังกายมาพอได้ไหมหรือยังไง
อ่า ค่ะ ดูแลตัวเองดีแค่ไหน
นะครับดูแลตัวเองนะครับแล้วก็ความคิดทัศนคติต่างๆนะครับแล้วก็ไหวพริบนะครับนะครับผมใช่
อืม ค่ะ แต่ตอนพูดในห้องแต่งตัวไม่ใช่ใช้คำนี้นะ
เขาตื่นเต้นอ่ะ
เขาใช้คำว่าสติปัญญา
ใช่ไหมตื่นเต้น
ใช่ใช่
แล้วก็นี่เวทีนี้จะมีแบบมันหลากหลายอะครับไม่ใช่
ค่ะ
แค่นี้นะก็คือเหมือนจะมีแบบว่า เราถนัดทางไหนสมมติบางคนถนัดนักร้อง
อ๋อ
บางคนถนัดแสดงละคร
อืม
ครับผมเป็นเวทีนี้ก็หลากหลาย
อ๋อก็ความสามารถพิเศษหลากหลายความ
อ่ะงั้น
ใช่ใช่ครับ
สามารถ
ถูกต้อง
พวก
พิเศษ
ครับ
เราถนัดอะไรกันมาคะ
ถนัดขวาครับ
ไม่ใช่ บ้าบอ
หยอกหยอกหยอก
เอ อเราถนัดอ่ะแสดงความสามารถประเภทไหนกันบ้างอ่ะฟองเบียร์ก่อนทางนี้
อย่างผมเนี่ยอย่างผมพูดว่าผมก็ไม่ได้แบบมีอะไรเป็นพิเศษอย่าง
อือหือ
ผมก็สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ญี่ปุ่นได้แล้วก็ผมสามารถเล่นกีตาร์ได้นิดหน่อยแล้วก็เล่นมายากลได้นิดนึงเหมือนแบบผมสนใจหลายๆด้านแล้วก็แบบผมสนใจความรู้รอบด้านนิดหน่อยครับแต่ว่าไม่ได้แบบไปสุดทุกทางก็แบบ
อ๋อ เหรอ อ๋อ อ๋อ อืม อันนี้ถือว่าเยอะแล้วลูก
พยายามศึกษาอะไรเงี้ย
ถือว่าเยอะ ถือว่าเยอะมากแต่ว่ากล้ามแน่นมากเลยแม่ตอนนี้
ใช่
อ๋อ
สุดฤทธิ์แล้วนะ
ขอบคุณครับ
สอนพูดภาษาญี่ปุ่นหน่อยได้ไหมคะ
เออแม่คน
อี
เออ
นี้กล้ามแน่นมากแล้ว
คืออีคืออีคืออยากฝึกภาษาญี่ปุ่นอี
ครับ
เออสิ
คืออีคือ
เอออีกคือ
อันนี้นึงภาษาญี่ปุ่น
ไหนลองแนะนำตัวเป็นภาษาญี่ปุ่นหน่อยค่ะ
อ่า はじめまして僕はฟองเบียร์นิมิสินยามดีเดซึเฮ้
โอ้
ครับ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
นี่แนะนำตัวได้เอาตัวรอดได้
หน้าเขาเหมือนญี่ปุ่นเลยอะ หน้าเหมือนญี่ปุ่น
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่
ไปเลยเนาะ
よろしくお願いします
โออิชิ
โอชิ 僕โอชิ
ฮะ บุคุ
แบบ僕แปลว่าผมโอชิแปลว่าอร่อย
โออิชิโบโออิชิโบ
โอชิ yes
yes เถอะค่ะ
yes
yes โอเค
เอ
แหม
อ
มัวได้มัวได้
เขารักกันจังๆเลยอ่ะ
แม่แต่กล้ามแน่นมากแม่
นะอ่ะเดี๋ยวค่อยพิสูจน์กันนะฮะมาด้านน้องภูมิบ้างความสามารถพิเศษอะไรลูก
ของผมความสามารถพิเศษของผมก็จะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายเป็นส่วนมากครับแล้วก็ผมก็จะมีในส่วนของออกกำลังกายฟิตเนสนะฮะแล้วก็ออกกำลังกายผมเล่นกีฬาเป็นทุกประเภท
อืม
ครับผมก็คือได้ทุกประเภทเลย
อะไรยิมนาสติกลีลาได้ไหมคะ
อ๋ออันนั้นก็ ยกเว้นบางประเภทแล้วกันใช่
แม่ทุกประเภทก็แมนๆหน่อย
ใช่ครับอะไรที่แบบไปถึงจุดนั้นก็บางประเภทแล้วกันสำหรับผู้ชาย
ถนัดบางกีฬาบางประเภท
ใช่ใช่ใช่
นี่ฉันแอบดูเห็นกล้ามน้องภู
นี
น่ี่ในภาพที่คือแบบกล้ามแขนดูเป็นมัดมัดซิกแพคก็มาเป็นลำนี่ หุ่นเขาดีนะคะพูดเลย
เลิศ
น้ำลายไหลพูดต่อไม่ได้แล้วค่ะ
เลิศมาคนต่อไปไทก้ามีความสามารถพิเศษอะไรไปสู้กับเขาบ้าง
เล่นตลก
ก็อย่างผมก็ นักร้องครับ
อุ้ย
อุ้ย
จริงปะเนี่ย
นักร้องแล้วก็เล่นกีฬาบ้างครับก็
อ๋อ
ประมาณนี้ครับ
เล่นนะ
อยากฟังเสียง
อยากฟังเสียง
อยากฟังเสียงการเป็นนักร้องจังเลยอยากร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับอ่ะสักท่อนหนึ่งก็ได้ครับ
ค่ะ
สักท่อนสักท่อน
โอเค
เอาสัก7 เพลงค่ะ
แม่
สักอัลบั้ม
ท่อนเดียวพอ
เอาท่อนเดียวท่อนเดียว
โอเคโอเคเพลงกำลังดังๆเลยดีกว่า
ค่ะ
โอเคครับ คิดอยู่ ว่าต้องทนไว้ จะทุกข์จะทนเท่าไร ความรักจะพาหัวใจไป คิดเอง ว่าต้องทนไว้ แต่ยิ่งทุกข์ยิ่งทนเท่าไรความรักที่มียิ่งหายไป แค่นี้
อุ้ ย
นี่
เลิศอ่ะ
สุดยอดมา
เธอ เสียงดีจริงเสียง
ขอบคุณครับ
กๆแค่นี้ไม่พอค่ะเราเห็นเวลานั่งสัมภาษณ์กันอยู่เนี่ยสายตาของคุณสองคนเป็นอะไรกัน
ดีจริง อ่ะ
อ๋อ
เออ
ทำไมคุณมองสายตากันแบบเหมือนจะกินกันเลยอ่ะคือยังไงกันคะ
พอดี ก็พอดีเวลา
แอบจิ้นกันหรือเปล่า
ใช้ชีวิตประจำวันหรือไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกันอย่างเงี้ยชอบชวนกันไปเที่ยวหรืออะไร
ใช่ครับ ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไปไหนไปไหนไป
พวกเนี้ย ไปเที่ยวไปเล่นอะไรต่างๆนะครับ
สถานะเป็นยังไงกันคะคู่นี้
อ๋อก็เหมือนกับเป็นพี่น้องกันนะครับเป็น
ใช่
อ๋อใช่เหรอ
ครับใช่
หรอ
ใช่เหรอ
<laughs> ทำไมถึงถามว่าใช่เห
เอาดีๆ
ไหนฟองเบียร์ไหนเล่าให้ฟังหน่อยว่าคู่
รอ
ฟองเบียร์แล้วทำไมไม่ชวนฟองเบียร์ไปอ่ะภูมิ
นี้ยังไงเพราะมัน
อ๋อ
ยังไง
ก็ผม
มีกระแสข่าวออกมาไง
มีอะไรที่แบบว่ารู้น่าจะรู้กันอยู่สองคนนะ
อ่ะ
ก็
ค่ะ
พูดเยอะไม่ได้
อ่ะนั่นไง
แล้วเวลาไปไหนมาไหนคุณเห็นเขามองสายตาเขามองกันยังไงบ้าง
เขาก็มอง เนี่ยมองแบบว่าแบบ เหมือนมีอะไรตลอดเวลาแต่ว่าจริงๆแล้ว
อ้าว
สนิทกัน
สนิท
สนิทกันเฉยๆใช่ครับ
สนิทใช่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 
ถ้าอย่างนี้คุณผู้ชมถ้าเขาเป็นเพื่อนกันจริงๆนะไม่ได้มีอะไรในกอไผ่เวลาเขามองตากันเขาจะรู้สึกแบบธรรมดา
อืม อ่ะ เออ
เดี๋ยวดูซิว่าการมองตากันในรายการของเราเนี่ยหรือคุณขยับเข้าไปใกล้ๆกันหน่อยก็ได้อยากจะรู้เหมือนกันเขามีปฏิกิริยาอย่างไรบ้างอ่ะฟองเบียร์คุณมินนี่เป็นพยานด้วย
เออ แม่ เล็ก
ได้ครับ
แม่เล็กยังไม่ได้บอกให้ไทก้าขยับเก้าอี้
ขยับเองแล้ว
ขยับเองนะรู้ยัง
แล้วอ่ะเอา
ขยับเองแล้ว
นี่
แล้ว
เอาโป๊ะโป๊ะเหรอโป๊ะโป๊ะแล้ว
ขยับเองโป๊ะค่ะโป๊ะหนึ่งโป๊ะแล้วหนึ่ง
ขยับเองแล้ว
โป๊ะแล้ว
นะฮะอ่ะไหนลองพิสูจน์ดูซิว่ามองตากันแล้วจะมีความรู้สึกอะไรกันบ้าง
อ่ะ หนึ่ง
อ่ะ
สองสาม เอ้ยเดี๋ยวเขิน
หลบตาหลบตาหลบตาด้วยหลบตา
ตาแล้ว
ลบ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 
หลบตาว่าตา
ตาไทก้าเขายิ้มเนาะ
เวลายิ้มก็ หมดแล้ว
ตาเขายิ้มเนาะตาเหมือนสระอิอ่ะ
ใช่
ใช่
เอ้ยนั่นน่ารัก
เมื่อกี้อ๋อกล้องจับไม่ทัน
เออ
ตากล้องจับไม่ทันขออีกทีได้ไหมฮะตากล้องบอกว่าจับไม่ทันเอาใหม่
อ๋อไม่ทันเหรอ
อ๋อ
ขออีกที
ไอทีไม่ทันไม่ทัน
มา หนึ่งสอง
สองสาม
ใกล้อีกนิดนึงค่ะใกล้อีกนิดนึงใกล้อีกนิดนึง
เออเออ เออเออ แอบแก้มแดงนะ
เหมือนมีอะไรในกอไผ่อยู่นะอันนี้คุณผู้ชมต้องไปลุ้นกันเอาเองนะไปจิ้นกันเอาเองเพราะว่าเขาบอกมาเลยว่า
เออ ฟองเบียร์ เออ
จังหวัดหนองบัวลำพูกับจังหวัดสระบุรีเนี่ย เขาจิ้นกันเขามีอะไร
เขา
ในกอไผ่
โอ้โห
มีกันอะไรกันหรือเปล่าฟอง
จริง
ก็
เบียร์ยืนยันหรือเปล่า
อืม
สนิทกันมากกว่าฮะ
สนิทสนิทสนิท
สนิทกันครับ
เราก็ตอบช้าตาลอกแรก
สนิทกันครับ
ฟองเบียร์ล่ะฟองเบียร์มีคู่
แม่
ฮะ
อาจจะหึงอยู่ก็ได้
จิ้น
นั่น
เออ
อ้าวแม่เขาบอกอาจจะหึงอยู่
คุณ เหรอคุณมีคู่จิ้นของตัวเองไหมต้องถามก่อนฟองเบียร์มีคู่จิ้นของตัวเองไหม
รักสามเศร้า
ผมว่าไม่ได้แบบมีอะไรเป็นส่วนมากเนี่ยผมก็จะสนิทกับไทก้ากับเนี่ยภูมิเนี่ยครับผมก็ได้แบบอยู่
ไปด้วยกันใช่
ใกล้ๆกันด้วย
อ๋
ใช่ใช่
ไปด้วยใกล้ๆ
ใช่ใช่ครับ
อ
กันอยู่เนี่ยไปด้วยกัน
ก็ไปไหนมาไหนด้วยกัน
ใช่ใช่ครับ
ใช่
ไปไหนมาไหนนี่ไปไหนอะ
อ๋อ
อืม
ไป
อื
ไป
ม
ไปไหน
เที่ยวสถานที่ต่างๆ
เที่ยวใช่ครับ
เที่ยวอะรู้แล้วเที่ยวไหนอยากรู้นิดนึง
อ๋อ
อืม
ปกติก็จะนั่งกินเหล้าชิวๆกันนะครับใช่ใช่
อ๋อกินเบียร์ไหมกินเบียร์ไหม
อ่าเบียร์ก็ได้ครับ
ฟองชอบกินไหม
อื
อ๋อก็
เอ้
ม
ไหวอยู่
ย
แล้วพี่ชอบกินไหม
ได้พี่ก็ไม่ ติด
ดูมุมมาม พิธีกรดิฉันดูมุมมามวันนี้นางเสียทรงมาก
พูดไม่ออกเลยนะเนี่ยนั่งบิดอยู่ อ่ะเรามาถามถึงงานนิดนึงดีกว่า
ค่ะ
นะว่างานนี้เนี่ยนะคะจัดขึ้นโดยใครมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรลูกมาตัวแทนสักคนหนึ่งตอบสิคะ
ก็จะมี
ทำไมใกล้ๆปากหน่อย
พี่
พี่ผม
เดี๋ยวพี่ถือให้
อ๋อพี่
พี่
อ่ะ
มีแม่
ครับผม
นะ
น็อต
แม่น็อต
แม่
ค่ะ
ครับ
น็อตแม่น็อตแม็กซิมครับ
แม่น็อตแม่น็อตแม็กซิมครับ
น็อตแม็กซิมแล้วพี่
แม่น้องแม็กซิมคือผู้อำนวยการกองประกวด
ใช่ครับ
จ้ะ
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็แม่นิว
แล้วใครอีกลูก
ไม่นิว
ใช่ครับแม่นิว
นะคะ
พี่นิวกิตติเดชนะคะ
ใช่ครับ
กิติเดชใช่ครับ
ใช่ครับ
นะคะก็เป็นผู้จัดงาน
แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือพี่หนุ่ย
อีกท่านหนึ่งพี่หนุ่ย
พี่หนุ่ย
อิทธิ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
กรนะคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เป็นประธานผู้ก่อตั้งแล้วก็ผู้ถือลิขสิทธิ์การประกวด The Man Thailand ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็คือจัดงานนี้ขึ้นมาปีนี้ปีแรก
ปีแรก
ใน
ปีแรก
ครับ
ประเทศไทย
ครับ
เฟ้นหาหนุ่มหล่อที่มีบุคลิกดีมีความสามารถมีไหวพริบปฏิภาณ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็มีเรื่องของมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเนาะ
ครับ
เพื่อที่จะได้โปรโมทประชาสัมพันธ์ทั้งจังหวัดตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ครับ
และเห็นบอกเป็นตัวแทนประเทศด้วย
ใช่ครับถ้าผู้ชนะจะได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยไปเวที
ใช่ครับ
มิสเตอร์เวิลด์
มิสเตอร์เวิลด์ครับผม
มิสเตอร์เวิลด์ครับใช
โอ
โอ
ใช่ครับ
่ระดับ้โลก
้
ย
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
เอาล่ะเอาล่ะเราคาดหวังไหมเราคาดหวังไหมว่าเราจะได้ไปถึงเวทีนั้น
ก็ครับ
เพราะเห็นบอกฟองเบียร์เวทีนี้เวทีแรก
ใช่ครับเป็นเวทีแรกเลยครับไม่เคยมีประสบการณ์การประกวดมาก่อน
ไม่เคยมีประสบการณ์อะไรเลย
แต่ว่าก็พยายามแบบจะทำให้ดีอะครับพยายามทำให้ดีที่สุดที่ตัวเองจะทำได้ ครับผม
อ่ะสมมุติว่าเราได้เป็นตัวแทน
อืมครับ
จังหวัด อะไรนะ
เป็น
สระแก้วครับสระแก้วครับผม
สระแก้ว มึนแล้วมองอย่ามองตาพี่มองตาพี่แล้วพี่เบอร์นะคะจังหวัดสระแก้วเราจะประชาสัมพันธ์จังหวัดสระแก้วหรือว่าประเทศไทยให้คนทั้งโลกเขาได้รู้อะไรบ้าง
<laughs> อืมจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ย
ซ้อมใหญ่นี่ซ้อมใหญ่
ซ้อมใหญ่
ซ้อมตอบ
ซ้อมตอบเหรอเหมือนอ่ะสมมติว่า
อืม
เหมือนได้เป็นแล้วเหมือนได้เป็นแล้ว
ได้เป็นแล้วเนี่ยเหรอโอ้ยไม่คาดหวังก่อนเลยเนี่ย
คาดหวังไปก่อนเลย
ก็ ประเทศไทยเนี่ยเป็นที่รู้กันว่าแบบหลากหลายทั้งเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวทั้ง
เรามองกล้องสินะคะ
วัฒ นธรรมครับผมอยากให้ได้ลองมาสัมผัสกันจริงๆครับเพราะพอดีว่ามีแบบอะไรที่ดีเยอะมากพูดไปก็ไม่หมดแล้วก็อย่างที่รู้กันว่าประเทศไทยเป็น Land of Smile อะครับผมสยามเมือง่ยิ้มครับผมอืม
นี ไหนเราสมัยสิ คิ้วดกด้วย หยิกตานะ
อืม เฮ้ย
อ่ะขออีกทีหนึ่งคุณผู้ชมบอกว่าเมื่อกี้เนี้ยคุณยักคิ้วใส่ใครไหนยักคิ้วใส่กล้องหน่อย
ครับ
ไหนดูสิขออีกทีขออีกทีขออีกที
เมื่อกี้เนี้ยเนี่ยหลายๆคนอยากสบตาคุณมาก
อืม
แม่ฉันสัมภาษณ์ต่อไม่ได้แล้วจริงๆละลายเป็นแป้งเปียกอยู่ตรงเนี้ยตอนเนี้ย
นี่ นะ
<laughs>
หล่อมากแล้วก็ตาหวานมากบุคลิกดีมาก
ขอบคุณครับ
cheer up นะคะ
ครับ
นี
ครับผมมากครับ
่ ฮะ
อ่ะ
ทำไม
เชียร์อยู่คนเดียวเลย
ฉันนั่ง
จริง
อ่ะ
ใกล้ของฉัน
อ่ะ
แล้วดูสอง
ฉันนั่งใกล้ตรงนี้
เฮ้ยผม
คนผมเนี่ยโอ้โห
คนสะ
ฮะ
ประเทศจังหวัดสระแก้วนี่มีของนะฮะ
อ๋อ
ที่
แล้วฉันก็แตะตัวเขาบ่อยมาก
ผมมานี่ผมก็เอ้ยระวังนะครับอยู่ใกล้ๆผมมี
เล่นของมาก่อนใช่ไหม
ไม่ถือแม่ไม่ถือลูก
ของนะ
ช่วงนี้แม่ของขาดเยอะดีด้วย
แม่ของขาดจ้ะ
เฮ้ย
นะคะ
4 ปีแล้วแม่ได้นะคะ
มาในมุมน้องภูมิบ้าง
น้องภูมิน้องภูมิ
ถ้าน้องภูมิเนี่ยได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปประกวดเวทีระดับโลกอย่าง Mr. World เนี่ย เราจะบอกอะไรประชาสัมพันธ์อะไรหรืออยากจะพูดอะไรให้กับชาวโลกได้รู้บ้าง
อืม
ก็สำหรับผมนะฮะถ้าได้เป็นประกวดได้ Mister World เนาะผมก็จะประชาสัมพันธ์ถึงเรื่องวัฒนธรรมของเรามากกว่านะครับว่าประเทศไทยมีดียังไงนะครับเราสื่อให้เห็นว่าประเทศไทยนะครับเป็นประเทศหนึ่งที่น่าท่องเที่ยวแล้วก็วัฒนธรรมที่น่าสนใจค่อนข้างมากนะครับระดับโลกเลยก็ว่าได้นะครับของไทยนะครับผม
อืม อื
ใช่ครับ
มนี่เห็นไหมล่ะ
ตอนนี้อีกหนึ่ง
หล่อมากแม่อย่าเพิ่งสิ
อ่ะ
Land of Smile คนนี้ก่อน
ค่ะ
แลนด์
เขาต้อง Thailand Smile ดูซิว่าเขาทำหน้าหล่อให้เราได้ดูดูซิเขาจะยังไงกล้องจะแตกไหมหนึ่งสองสาม
คุณคะ กล้องไม่แตกค่ะแต่ดิฉันแตก
แม่ขาลงก็จิกอีกแล้ว ไปต่อไม่ได้ค่ะแต่ให้แต่ละคนเขาจะมีเสน่ห์ของเขานะ
มีเสน่ห์แตกต่างกันแต่ขอนิดนึง
เออ
จังหวัดหนองบัวลำพูตอนนี้ชาวโลกก็ให้ความสนใจอย่างมากกับกระแสข่าวที่เกิด
อืม ค่ะ
ครับ
ขึ้นในฐานะที่สายสะพายของหนองบัวลำพูเราอยากจะ
อืม
ครับผม
บอกอะไรกับคนในประเทศแล้วก็ชาวโลกบ้างคะ
ครับผมก็ถ้าผมนะครับได้เป็นในส่วนของ The Man Thailand ในปีนี้นะครับผมจะรณรงค์ในส่วนของรัฐยาเสพติดเป็นส่วนมากนะครับเพราะว่านะครับยาเสพติดนะครับก็คือข่าวที่น่าสลดนะครับที่หนองบัวลำพู
อืม
ค่ะ
ใช่
นะครับก็เกิดจากปัญหาจากยาเสพติดนะครับทำให้เกิดการสูญเสียที่น่าสลดใจ
อืม
สำหรับตัวผมก็อยากประชาสัมพันธ์ในเรื่องนี้ด้วยนะครับอยากให้ผู้ใหญ่หลายๆคนได้เห็นได้สื่อถึงเรื่องนี้ว่าให้
ครับ
เขาเข้ามาดูแลอย่างเต็มที่หน่อยนิดนึงนะครับในส่วนตัวผมก็อยากให้เข้า
อืม ตระหนัก
มาแบบให้เต็มที่กว่านี้ครับใช่ครับผม
ใช่ นี่นะ
ครับผม
ใส่ใจ
คะ
จะไม่ใช่ครับ
มากกว่านี้ลงพื้นที่ช่วยเหลือกันมากกว่านี้
ใช่ฮะ จะไม่ได้เกิดปัญหาที่สลดแบบนี้เกิดขึ้นอีก
นะคะ
ค่ะ
นะครับผม
เออน่ารักมากเลยนะน่ารักมากทั้งหล่อทั้งใจดีแล้วก็มีกึ๋นคนเนี้ย
ใช่
ใช่
เลิศจัดฟันด้วย
ไม่หนึ่งคนไทก้าจด
นะเดี๋ยวแม่เนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวอีกแล้วเดี๋ยวอะไรอีกอะคะ
จัดฟัน มีเสน่ห์จัดฟันแต่เสน่ห์กว่านั้นคือกระดุมไม่ติด
อ๋อ
นะ
นี่เหรอ
เออเออเออเอ้ยเอ้ย
นี่เหรอ
ไทก้า
นี่
ไทเอ้ยเอ้ยยังไงก็เอ้ยเอ้ย
นี่
อุ้ย
เอ้ย
หิวอ่ะ
ฮะ
หิว
ลองสัมผัสไหมครับ
ข้าว
แม่หิวจับไม่
ลอง
แม่ข้าวมันไก่
ได้
ทำไมอะครับ
อยู่หน้าปากซอย
เดี๋ยวตื่นหมดเดี๋ยวแม่ตื่น
เออ เออน้องภูคือขึ้นเวทีเนี่ยเขาจะมีการประกวดเปลี่ยนชุดไหม เปลี่ยนชุดไหม
เปลี่ยนชุดก็คือ
เราได้โชว์หุ่นไหมเอาจริงเหรอ
โชว์ครับโชว์ได้โชว์หมดครับครับผม้
โอ
โชว์ทุกท่าน
ดูป้าดูแบบดูป้าแบบ
ตาเป็นวาวไหมตาเป็นประกายไหม
เอาโชว์น้องไทก้าบอกโชว์ทุกคนครับ
โชว์ทุกคน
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 พี่ไม่ดูผมเลยอ่ะ
ไทก้าแป๊บหนึ่ง ไทก้าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะก็คือบนเวทีเนี่ยเขาจะมีประกวดเป็นแบบชุดสูทใช่ไหมคะ
ใช่ครับสูทแล้วก็
แล้วก็ เป็นชุด อะไรนะแม่ชุดว่ายน้ำหรือชุดอะไรนะ
ไว้หน้า
จะไปอา
บี ชแวร์
บีทแวร์
ใช่
beachwear
Beachwear ก็คือเหมือนกางเกงออกกำลังกายใช่
ครับ
ใช่ครับ
ไหมอ๋อแล้วข้างบนก็คือได้ถอดให้เราได้เห็นรูปร่าง
ใช่
body
ได้วันไหนนะวันไหนนะ
วันที่ 6 ครับ
วันที่ 6
ครับพฤศจิกา
พฤศจิกา
แต่เรายังมีแขกอีกคนนึงนะคะ แขกอีกคนนึงที่ยังอยู่ตรงนี้นะคะทำไมคุณสัมภาษณ์อยู่สองคนแล้วแขกอีกคนนึงของดิฉันล่ะ
ไปทีละคนไปทีละคน
ไกลไงผมอยู่ไกลไง
ไทก้าเห็นไหม
เสียใจอ่ะ
เห็นไหมไทก้า
ไปทีละคนไปทีละคน
ความลำเอียงมันเกิดขึ้นจริงๆค่ะ
ก็เขาบอกเขาถนัดขวาก็ให้คนขวาสัมภาษณ์
โอ
อ่ะโอเคกล้องมาเราสองคนพอสามคนนั้นตัดทิ้งไปเลยค่ะน้องไทก้า
เออ
ครับ
ในกรณีถ้าน้องไทก้าเนี่ยได้รับการคัดเลือกเป็นมิสเตอร์เวิลด์เราจะประชาสัมพันธ์อะไรให้กับชาวโลกได้รับรู้
ครับผม Mr. World ครับ ก็อย่างที่บอกครับเรื่องของประเทศเรามันมีแหล่งท่องเที่ยวถูกต้องไหมครับแหล่งท่องเที่ยว วัฒนธรรม
ค่ะ
หลายๆอย่างก็คือมันไม่ได้มีแค่ดีแค่จังหวัดเดียวสระบุรีนะครับมันมีทุกจังหวัดไม่ว่าจะเป็นจันทบุรีก็ทะเล ภาคใต้ภาคเหนือเชียงใหม่
ภูเก็ต เชียงใหม่
มันมีทุกจังหวัดใช่ครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวทุกที่ครับผม
นี่
ก็อยากให้เศรษฐกิจมันดีกว่านี้
ค่ะ
ใช่ครับก็คือโปรโมทไปเลยถ้า
อ๋อก็เหมือนกับว่า ไทก้ากำลังจะบอกว่าถ้าสมมติไทก้าได้แล้วไปยืนอยู่บนเวทีระดับโลกอะ
ครับ ครับ
เราจะได้ที่หนึ่งหรือไม่ที่หนึ่งก็ไม่รู้อะแต่เราได้ประชาสัมพันธ์ประเทศเราใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพื่อที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจบ้านเราด้วยเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็พวกผ้าไหมไทยอะครับที
อ๋อ อ๋อ่
ได้เดินแบบเพราะว่าเราอยากเหมือนรายการนี้น่าจะผลักดันผ้าไหมไทยขึ้นเวทีระดับโลกด้วย
อืม อ๋อ
โอ
เหรอ
ใช่ใช่ครับ
้
ดีจังเลยนะ
ดีและสิ่งที่สำคัญฉันเชียร์ไทก้า
เออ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 
อ่า
เพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
เพราะอะไร
<laughs> ทำไมครับ
เขาอยู่จังหวัดสระบุรี
อ่า
ครับ
กะหรี่ปั๊บของเราเนี่ยจะไปขึ้นเวทีระดับโลกชาวโลก
เออ
เออ
จะได้รู้จักกะหรี่ปั๊บไทยแลนด์
เออเนาะเนาะก็พูด
ใช่ครับ
จริงเนาะ
ถึงนะ
ใช่
ต้อง
เออ
ครับกินกินกินบนเวที
ไปสร้าง กินโชว์กินกะหรี่ปั๊บโชว์บน
จัดไปเลย
เออเออเนาะนะอันนี้ก็ดีนะ
เวทีเลยงี้
ครับ
เออนะก็เป็นกำลังใจให้ทั้ง3คนเลยนะยังไงแล้วก็
ครับ
3 คนหรือ2 คนเลือกก่อน
ฝาก
ทำไมดูสายตาล่ะสงสารไทก้า
มองแต่ฝั่งนู้นนะครับโอ้โหเสียใจอ่ะ
ไทก้า
ไปไม่ถูกหรือหันมาพร้อมกันนะแม่ดูสิแค่คนเดียวก็พูดไม่ได้นี่หันมา3คนแต่พูดไม่ได้เลยนะ ตัวละลายเป็นนี่เลยนะ
คุณผู้ชมบอกว่าพี่แล้วเราจะใกล้ชิดน้องๆได้มากกว่านี้ไหมหรือว่าไปเชียร์ที่เกาะขอบเวทีได้ไหม
เออ อ่ะ เออ อืม
วันที่ 6 พฤศจิกาเนี่ยจะเป็นรอบ final นะคะรอบตัดสินหลายๆคนจะไปจองตั๋วจองบัตรได้ไหมหรือไปชมที่ขอบเวทีได้ไหมคะ
ไฟนอลใช่ครับ
จัดที่ไหนลูกจัดที่ไหน
ได้ อ่าจัดที่สเปซพาร์ท
ที่ Space Crush
ค่ะ
RCA
ที่ RCA ใช่ไหม
RCA ใช่ครับ
ใช่ครับพระรามเก้าครับผม
อ๋อแล้วไปยังไงเขาจะจองกันยังไงเขาจะไปดูหนูใกล้ๆกันยังไงได้บ้าง
อันนี้อัน
ต้องเข้าไปในไหน
เข้าไปในไอ้เว็บครับเว็บไซต์ The Man Thailand
ครับหรือว่า
อ๋อเข้าไปในเว็บไซต์เลย
เพจ
เข้าไปที่
The Man Thailand
ค่ะ
อ๋อในเพจ ก็ได้
Facebook Page The Man
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
Thailand ก็ได้ครับใช่ครับ
อ๋อ
เพจเลย
เห็นบอกมีโหวตด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ มีโหวตด้วย
ใช่ครับมีโหวตในเพจมีรายละเอียดการโหวตอยู่ครับ
อ๋อรายละเอียดการโหวตคือถ้าเราเข้าไปคุณผู้ชมฟังนะถ้าเราเข้าไปโหวตในเพจของ
ครับ
The Man Thailand 2022 เนี่ย ก็คือช่วยโหวตให้กับน้องๆแต่ละคนได้
ใช่มัน
เขาจะมีการนับคะแนนจากการโหวตของเราคนกดไลค์กดแชร์หรืออะไรแล้วแต่เนี่ย
ก็ ใช่ครับ
ใช่
จะเฟ้นหา1คนที่จะได้รับรางวัลพิเศษด้วยใช่ไหมครับ ใช่ไหม
ก็ถ้าคะแนนการโหวตนี่คือจะเข้ารอบอัตโนมัติเลย 10 คน
เหรอ
ใช่ครับก็ 10 คนจะเข้ารอบเลย แล้วก็มี Popular Vote ให้ มีรางวัล Popular Vote ให้ ก็ขอฝากไทก้าด้วยนะครับสระบุรี
นี่ลูกฉันเป็นงานแล้วค่ะลูกฉันเป็นงานค่ะไทก้าพูดไปเลยเมซี่มี airtime ให้กับ 3 ชั่วโมง
เดี๋ยวแม่
ไทก้าพูดเปิดโหวตเลย 3 ชั่วโมง
30 วิ
อะไร
เวลาอะไรกัน
30 วินะก็ฝากด้วยนะครับ
ไทก้าบอกหมายเลขอีกที
สิปวิทย์พลอยจรัสฟ้านะครับ ตัวแทนเดอะแมนจังหวัดสระบุรีครับ
หมายเลขอีกทีลูกหมายเลข
TMT 52 ครับ เข้าไปที่เพจ The Man Thailand แล้วก็จิ้มรูปผมมันมีสแกน QR code ด้วยครับ
สแกน QR code ได้เลยนะคุณผู้ชม แล้วก็ใน Facebook Fanpage MAYA HOTNEWS ของเราเนี่ยก็จะช่วยโปรโมทให้ ก็คือน้องๆทั้ง3คนเราก็จะส่งลิงก์ในการที่จะช่วยสแกน QR code แล้วก็ช่วยโปรโมทแล้วก็ช่วยโหวตให้น้องๆด้วย มาน้องภูมิบ้าง
ครับก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ผมภูมินะครับ The Man หนองบัวลำพูนะครับ TMT 59 นะครับ ให้พี่น้องชาวอีสานนะครับซอยโบสถ์ซอยให้กำลังใจผมเนี่ยนะครับ เด็กน้อยๆชาวอีสานครับผมครับผม
เอาโหวตด้วย
นางมีอ้อนอ่ะ
มาอีกหนึ่งหนุ่มของเราค่ะ
มาหนุ่มเมาของดิฉัน
สวัสดีครับ ผมฟองเบียร์นิมิสินยามดีนะครับ The Man Thailand ตัวแทนจังหวัดสระแก้วนะครับ ฝากพี่น้องสระแก้วแล้วก็พี่น้องทั่วประเทศไทย ช่วยเป็นกำลังใจให้ผม TMT 551 ครับผมขอบคุณมากครับ
น้องใหม่น้องใหม่
ใช่
น้องใหม่คนนี้ใหม่ไม่เคยเวทีไหนเลยนะคะ
ใช่ครับเปิดซิงนะครับ
เปิดซิงเลย
สนใจไหมครับเปิดซิง
เหมือนกันทุกคน เวทีนี้เวทีแรกเหมือนกันหมดเลย3 คน
จริงเหรอ
ใช่ครับ
เวทีแบบเวทีใหญ่ระดับประเทศนี่คนครั้งแรกหมดเลย
ครั้งแรกหมดเลย
ครับแต่ว่าก็มีการ train มาแล้วจากมืออาชีพที่เราไปเก็บตัวที่หัวหินมาใช่ครับก็มีการ train ให้ครับผม
เขามีการไปออดิชั่นเก็บตัวมาแล้วที่หัวหินเมื่อเดือนที่แล้ว
ใช่ครับเดือนที่แล้วครับ
นี่วันที่ 6 พฤศจิกายนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะฝากส่งกำลังใจ ฝากส่งแรงโหวตให้กับน้องๆนะฮะ TMT นะฮะ 51 TMT 52 และ TMT 59 นะฮะจำชื่อจังหวัดให้แม่นเลยค่ะสระแก้วสระบุรี แล้วก็หนองบัวลำพูวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่ง น้องฟองเบียร์น้องภูมิและน้องไทก้าค่ะ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอให้ได้ตำแหน่งทุกคนนะ
วันนี้หมดเวลาของรายการสะดุดคนดังแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราตามวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราขอไปเชียร์เกาะขอบเวที The Man Thailand ก่อนแล้วค่ะลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมไป